สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะนำเสนอโฮย่าใบหัวใจ สิบสี่ แบบนะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวม สายพันธุ์ที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับโฮย่าใบหัวใจที่เราเคยเห็นขายกันตามตลาดนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ สองสาม แบบ มีแค่ด่างนอกด่างกลางแบบเขียวแค่นั้นนะครับ มันจะมีอีกหลายๆแบบเลย ซึ่งผมก็ทำการสะสมมาเป็นเวลาหลายปี วันนี้ก็ยินดีที่จะนำเสนอให้กับทุกคนได้รับชมนะครับ มาติดตามกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ เริ่มที่หัวใจใบสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นตัวพื้นฐานที่พบโดยทั่วไป แล้วก็ความเห็นส่วนตัวผมก็คิดว่าเขาเป็น โฮย่าใบหัวใจที่มีรูปทรงน่ารักนะครับ เป็นรูปทรงแบบ หัวใจกระจุมกระจิ๋มนะครับ หัวใจแบบทรงเรียวๆ รูปทรงแบบสมส่วนมากๆนะครับ และอันนี้ก็คือแบบต่อมานะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นหัวใจ ใบสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าใบของเขาเนี่ยมีความลักษณะของความเป็นทรงกลมนะครับ มีความเป็นทรงกลมแล้วก็ขอบใบเนี่ยมีความโค้งมนนะครับผม ถ้าเกิดว่าพิจารณาไปถึงด้านใต้ใบเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ขอบใบของเขาเนี่ยมีการงุ้มลงมาด้านหลังใบด้วยนะครับ ทำให้เกิดเป็นขอบเป็นสันแอ่งชัดเจนเลยนะครับ เวลามือสัมผัสก็จะชัดเจนเลยนะครับ ว่าใบเขาเนี่ยเป็นแบบ งุ้มออกไปด้านหลังนะครับผม ก็เป็นต้นที่ ให้ความรู้สึกแปลกตา แล้วก็พอมาวางเทียบกันเนี่ยก็จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับใบสีเขียวที่เป็นหัวใจ รูปทรงเรียวแบบเมื่อกี้นะครับ นี่นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบสีเขียวที่ผมรวบรวมไว้ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ นี่เลยต้นนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ต้นนี้เนี่ย จะสังเกตจากแสงเงานะครับ จะเห็นได้ว่าใบเขาเนี่ยมีความเป็นแบบลอนๆเป็นพูนูนขึ้นมานะครับ มีความสวยงามแปลกตามากๆนะครับ เส้นใบของเขาเนี่ยเหมือนกับจะบุ๋มลงไปนะครับ แล้วก็เผยให้ พื้นใบนะครับ ที่ไม่ใช่ตรงส่วนของเส้นใบเนี่ย นูนขึ้นมาเป็นเป็นโลบนะครับ เป็นเหมือนเนินๆหลายๆ ภูติดต่อกันนะครับ คล้ายๆ คล้ายๆภูของ ลูกทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับ เอจะพูดยังไงดี เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อืม ซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่ไม่เหมือนกับต้นอื่นๆนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการรวบรวมไว้นะครับผม สวยงามมากๆนะครับ ต้นนี้นะครับก็ต้อง ยกคำกล่าวที่คนชอบพูดกันนะครับว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นนั้นไม่เท่ามือคลำอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> นี่เลยต้นนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับก็คือต้นนี้ใบของเขาเนี่ยมีความเป็นขนกำมะหยี่ครับนี่เดี๋ยวผมจะ พยายามซูมให้ดูเท่าที่ทำได้นะครับเห็นไหมฮะ สังเกตบริเวณผิวใบตรงใกล้ๆนิ้วเราจะเห็นว่ามีขนกำมะหยี่ยิบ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  โผล่มาที่ผิวใบมากมายเลยเห็นไหมครับ อ่าสังเกตใกล้ๆบริเวณปลายนิ้วผมนะครับ เห็นไหมกล้องพอจะจับภาพได้ เวลาเราเอามือจับเขาลูบเขาเนี่ยครับมันจะ มีความรู้สึกเหมือนกับ เราลูบบนผิวหนังสักหลาดนะครับ และนี่ก็คือจุดเด่นของต้นนี้ครับผมรูปทรงก็สวยงามด้วยนะครับรูปทรงสมส่วนมากๆเลย อันนี้คือโฮย่าใบหัวใจใบขนนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็มาถึงต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นต้นใบหัวใจแบบเขียวอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเขียวแบบว่ามีลวดลายซ้อนขึ้นมาบนผิวใบนะครับก็คือลวดลายของ ลายจุดนะครับ ลายจุดก็เหมือนกับเป็นรอยเปื้อนๆเหมือน อ่ามี สีมีแป้งมาสลัดใส่นะครับเป็นเหมือนกับลายสเปรช ต้นนี้เขาก็เรียกกันว่าเออโฮย่าใบใบหัวใจใบจุดนะครับหรือว่า Hoya kerrii splash leaf นะครับผม ผมก็รวบรวมใบลายจุดแบบนี้ไว้หลายแบบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ต้นนี้ก็คือหัวใจลายจุดที่ชื่อว่าไพโรจน์นะครับ หัวใจไพโรจน์นะครับซึ่งคุณไพโรจน์เนี่ยเป็นคนค้นพบนะครับแล้วก็ได้มอบให้กับผมผมก็นำมาทำการขยายพันธุ์นะครับก็เลยตั้งชื่อให้เป็นเกียรติให้เป็นความทรงจำกันนะครับผม อันนี้ก็คือหัวใจไพโรจน์นะครับโฮย่าใบหัวใจ Hoya kerrii ไพโรจน์ นะครับ ลักษณะพิเศษของโคลนนี้นะครับก็คือว่าใบเขาจะมีความเป็นแบบเรียบแบนมากๆนะครับไม่มีการโค้งงอแบบแต่อย่างใดเลยนะครับเรียบมากๆแล้วก็ มีความแบบ แบนบางแต่ก็ยังคงความหนาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโฮย่าใบหัวใจอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามาวางเทียบกันเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยแล้วเขาก็ยังมีความเป็นลายสเปรชที่แบบลักษณะที่ยังมีความ แกว่งไปแกว่งมาไม่นิ่งให้ลวดลายได้หลายๆแบบแต่ ถ้าเรานำมาขยายพันธุ์เนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะ คงความถ่ายทอดความเป็นลายแบบนี้ได้อยู่ตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นที่มีความสวยงามน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นทีเด็ดของผมเลยนะครับ เป็นโฮย่าใบหัวใจลายจุดซึ่งผมมีคนเดียวในโลกนะครับ ที่กล้าพูดเช่นนี้ก็เพราะว่ามันกลายพันธุ์ที่สวนของผมเองแล้วผมทำการพัฒนาคัดเลือกเขาให้มีความนิ่งให้มีลวดลายที่สม่ำเสมอแบบนี้ด้วยตัวเองนะครับผม ต้นนี้ก็ ถือว่ายังสามารถพัฒนาต่อได้นะครับซึ่งผมตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้มันเป็นโฮย่าใบหัวใจที่มีความเป็นสีเทาทั้งใบเป็นสีเทาเงินทั้งใบเลยนะครับ แล้วก็ ต้นฉบับต้นพันธุ์เขาที่ตอนกลายอะครับเป็นไม้ด่างด้วยนะครับแล้วยัง แล้วผมก็ยังเห็นร่องรอยของเอ่อการด่างของเขา อยู่ในบางใบอยู่ในบางจุดของบริเวณของก้านด้วยนะครับ ซึ่งถ้าโชคดีเนี่ยผมอาจจะสามารถที่จะ สกัดสายพันธุ์ด่างออกมาได้อีกนะครับผม เป็นแบบด่างแล้วก็มีจุดด้วย นี่นะครับเป็น ลักษณะที่ผมพูดถึงก็คือว่ามันมีจังหวะที่เขายังมีความด่างหลงเหลืออยู่แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะ ถ้าผมโชคดีเนี่ยผมก็อาจจะได้ลวดลายใบแบบนี้แล้วก็เป็นต้นด่างที่นิ่งสม่ำเสมอด้วยนะครับ อันนี้ก็ นำมาให้ชมกันนะครับผม ส่วนต้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นต้นที่มีความสวยงามสุดๆเลยนะครับก็คือเขามีทั้งความด่างแล้วก็มีทั้งบริเวณที่เป็นสีขาวของพื้นใบด่างนะครับก็ยังมี จุดสีเขียวๆนะครับแทรกอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นโฮย่าใบด่างแพทเทิร์นด่างขอบใบที่สวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ นิ่งสนิทเลยนะครับคือไม่ว่าจะขยายพันธุ์ยังไงเขาก็จะให้ลวดลายแบบนี้ตลอดไปนะครับต้นนี้ สวยมากๆนะครับแล้วก็ยังมีคู่กลับของเขาด้วยนะครับก็คือเมื่อกี้เป็นต้นด่างขอบใบใช่ไหมครับเป็น เอ่อ albomarginate นะครับ albomarginata ต้นนี้ก็จะเป็นแบบ แบบด่างกลางนะครับแบบ variegata หรือ variegate นะครับ อ๋อสวยมากๆเลยเห็นไหมครับนี่ดูลักษณะการด่างมีสีสันด่างที่มีแบบลวดลายหลายชั้นนะครับเหมือนลายทหารพรานเลย มีทั้งสีเขียวแก่นะครับสีเขียวอ่อนลงมาสีเขียวอ่อนมากสีเหลืองสีครีม ด่างแบบ กระจายแบบดีมากๆนะครับ เนี่ยถือว่าสวยที่สุดแล้วแหละครับเท่าที่ ผม เห็นมานะครับโฮย่าใบหัวใจหรือว่าไม้ด่างเนี่ยลายที่สวยก็จะสวยสุดประมาณอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าสองต้นนี้ก็เป็น สองต้นที่น่าสะสมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเซตนี้นะครับ จะถือว่าเป็นเซตสามต้นที่เป็นรูปแบบของด่างกลางใบนะครับ แต่ว่าเป็นด่างกลางใบที่มีความแตกต่างกันสามแบบนะครับ ซึ่งสามารถเป็นกรณีศึกษาผู้ที่สนใจจะเรียนรู้เกี่ยวกับไม้ด่างนะครับ ก็สามารถที่จะได้ความรู้จากตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ซึ่งสามแบบที่ผมกล่าวถึงเนี่ยจะมีอะไรมาดูกันนะครับ อันนี้ต้นแรกเนี่ยจะเป็นต้นพื้นฐานที่มีขายกันเยอะๆตามตลาดนะครับ ต้นนี้ก็คือโฮย่าใบหัวใจด่างกลางนะครับ ข้อดีของโคลนนี้ก็คือว่าใบเขามีขนาดใหญ่นะครับ ใบเนี่ยจะแผ่กว้างสุดเท่าที่มีขายเลยนะครับ ถ้าอยากได้ไซส์หัวใจขนาดใหญ่เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นโคลนนี้นะครับ แล้วก็ รูปแบบการด่างของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะด่างแบบเฉพาะตัวก็คือเขาจะ มีสีสันสวยงามแบบด่าง สีสีจะสุดๆ สีจะออกมาสุดตอนช่วงที่เขาเป็นยอดใบอ่อนนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะยอดอ่อนเขาก็จะเริ่มด่างเลยนะครับเนี่ยพอแผ่ขยายขึ้นมาเป็นใบอ่อนใบหนุ่มๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความเป็นสีแบบ ด่าง สดใสสวยงามมากๆ แต่หลังจากนั้นนะครับพอใบแก่ขึ้นเนี่ยใบล่างๆเนี่ย สีก็จะ drop ลงนะครับสีก็จะหม่นลงแล้วจนในที่สุดเนี่ยใบล่างๆถ้าเกิดว่าเลี้ยงต่อไปเนี่ย ก็จะเริ่มมีความเป็นสีเขียวเหมือน ใบไม้ปกติมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการด่างที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ การที่เขาสามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดูแล้วก็ไม่น่าเบื่อดีนะครับ ยังไงตรงบริเวณยอดก็จะมีสีสันสวยงามอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับ อ้าวเราจะสไลด์ต่อมาที่อีกต้นนี้นะครับอยู่ข้างๆกันเลยต้นนี้จะตรงข้ามกันนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ไม่ค่อยมีแพร่หลายในตลาดนะครับ ซึ่งผมก็ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ อ่าไม่ใช่ดิผมเนี่ยได้ทำการขยายพันธุ์ขึ้นมาเป็นคนแรกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพื่อนเนี่ย ได้รู้ว่าผมเนี่ยสะสมโฮย่าใบหัวใจแล้วเพื่อนท่านเนี้ยนะครับเป็นเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ได้ไปเจอต้นโฮย่านี้นะครับอยู่ ในพื้นที่ข้างทางเลยนะครับเพราะว่าโฮย่าใบหัวใจอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆก็คือว่า มีโอกาสพบได้ทั่วไปนะครับใน บริเวณริม ป่าละเมาะข้างทางริมพื้นที่ทำการเกษตรอะไรก็มีโอกาสพบได้แล้วเพื่อนก็ไปพบเข้านะครับ พบว่ามันมีลักษณะเป็นแบบใบด่างก็เลยเก็บมาฝากผม ผมก็ทดลองเอามาปลูกเลี้ยงนะครับตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่าเออเราก็มีแล้วเนาะ แต่พอปลูกเลี้ยงไปเนี่ยก็เลยค้นพบว่าอ๋อ มันมีความด่างที่แตกต่างกันคนละแบบนะครับต้นนี้ก็คือว่าตอนยอดเนี่ย แตกยอดมาใหม่เป็นใบอ่อนเนี่ยยังเขียวอยู่หลังจากนั้นพอเริ่มแก่มากขึ้นเนี่ยถึงจะมีลวดลายด่างโผล่ขึ้นมานะครับผม แล้วพอ มีใบแก่มากเข้ามากเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอ่อเคลื่อนกล้องไปสู่ใบล่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งใบล่างก็ยิ่งมีสีสดมากขึ้น แล้วก็เป็นการด่างถาวรที่ใบล่างๆนะครับ แต่ว่าใบยอดเนี่ยเป็นใบเขียว ซึ่งก็จะตรงข้ามกับต้นนี้นะครับผม ตรงข้ามกับต้นแรกนี่เลย สองต้นนี้ ก็ น่าสนใจทั้งคู่นะครับ เพราะว่าถ้าปลูกข้างๆกันเนี่ยเราก็จะเหมือนกับมีสองสายพันธุ์ที่มันล้อเลียนลักษณะกันนะครับ ดูก็รู้สึกเพลินแล้วก็เออรู้สึกรู้สึก สวยงามแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยนะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่ ยอดอ่อนมีสีสันสวยงาม แล้วก็กลายเป็นสีเขียวเมื่อใบแก่ขึ้นนะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือยอดเขาแตกออกมาเนี่ยตอนใหม่ๆยังเป็นสีเขียวอยู่ แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นสีด่างสวยงามในภายหลังนะครับ ต่อมาแบบที่สามนะครับ แบบที่สามนี่คือต้นนี้เนี่ยมีชื่อเรียก ที่ คนทั้งโลกเรียกติดปากกันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ยอดนิยมต้นหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าลักษณะเขาดีมากๆ ก็คือว่าเขารวมลักษณะข้อดีของการด่างของต้นที่หนึ่งและต้นที่สองไว้ นั่นหมายความว่านะครับ ก็คือเขาด่างตลอดเวลานั่นเองครับ คนทั่วโลกเขาก็เลยเรียกเจ้าต้นนี้ว่า permanent yellow นะครับ ก็คือ มันเหลืองตลอดเวลา มันด่างถาวรด่างตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนใบแก่นะครับ แล้วก็รูปทรงใบของเขาเนี่ยมีความแบบน่ารักด้วยนะครับ รูปทรงของโคลนเนี่ยใบจะไม่ใหญ่ครับผม ใบจะเล็ก แล้วก็ลักษณะของการที่แบบทอดยอดไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยแบบพยายามจะไปเลื้อยเกี่ยวพันอะไรกับใครมากนะครับ สามารถตัดแต่งเลี้ยงคล้ายๆกับการตัดแต่งกิ่งเล่นแบบบอนไซได้ด้วยนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้นะครับผมจะบอกที่มาที่ไปนะครับว่า ผมก็เป็นคนแรกๆนะครับ ซึ่งได้มาจากเจ้าของซึ่งเขาทำการ คัดเลือก เป็นไม้ที่เขาสร้างขึ้นมาเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยชื่อคุณตุ้มนะครับ สวนตาตุ้มนะครับผม พี่ตุ้มแห่งสวนตาตุ้มนะครับผม ซึ่งมีไม้ด่างดีๆจำหน่ายในราคาถูกๆมากมายเลยนะครับ สนใจก็ไปติดต่อหาซื้อกันได้นะครับ สวนตาตุ้มนะครับ มาต่อกันที่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นขวัญใจมหาชน ต้นยอดนิยม แล้วก็ถือว่าเป็นต้นที่ เรียกได้ว่า มีความต้องการซื้อที่สูงมากๆนะครับ มีการผลิตขายปีปีหนึ่งเนี่ยปริมาณมหาศาลเลย นั่นก็คือโฮย่า ใบหัวใจแบบขอบขาวนะครับ แบบด่างขอบขาว หรือว่าโฮย่า kerrii albomarginata นะครับ ต้นนี้นะครับผม เนื่องจากว่าใบของเขาเนี่ย มันลงตัวมากๆนะครับ คือสีเขียวอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงขอบเนี่ยก็เน้นเป็นเหมือนกับเป็นกรอบรูปเลยนะครับ เป็นสีขาวๆ สามารถนำไปเขียนตัวหนังสือตรงกลางว่า I love you I like you อะไรแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถ เอาไปปักชำใบเขียนแบบนั้น แล้วก็มอบให้กับกันใน วาระต่างๆ อย่างเช่นวันวาเลนไทน์นะครับ ก็เลยเป็นต้นที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ และไม่นานมานี้นะครับ ต้นด่างขอบใบเนี่ยเขาก็ได้มีการกลายพันธุ์แล้วก็มีคนนำมาทำการพัฒนาพันธุ์ให้มันมีลักษณะของเป็นจุดเปื้อนสีเทานะครับ ก็คือเป็น double marking เข้าไปเป็นแบบทั้งด่างแล้วก็ทั้งมีจุดสีเทาเปื้อนบนใบด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีราคาแพงอยู่แล้วก็ต้นของเขาเองเนี่ยยังมีลักษณะที่ยังเขาเรียกว่ายังไม่นิ่งนะครับ คือถ้าเรานำมาขยายพันธุ์เนี่ยบางทีก็ยังได้ส่วนที่เป็นแบบสวยแบบนี้ หรือบางทีก็ยังได้แบบเป็นกลายเป็นต้นปกติเป็นด่างขอบใบธรรมดาไม่มีจุดเทาๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความท้าทายแล้วก็เป็นความสนุกสนานนะครับ บางท่านก็ไม่ได้สนใจก็คือซื้อมาแล้วก็นำมาทำการคัดเลือกเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ พิสูจน์ฝีมือกันนะครับผม แล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะมีความนิ่งได้ในอนาคต แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ ต้นหัวใจด่างขอบที่มีจุดสีเทานิ่งๆ หรือว่าเป็นเคลือบสีเงินทั้งใบ แล้วก็ยังมีความด่างขอบด้วยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันจะต้องมีเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมีส่วนร่วมนะครับ อยากจะครอบครองต้นนั้นเป็นคนแรกเนี่ยก็สามารถหาต้นแบบนี้นะครับ ไปปลูกเลี้ยงแล้วก็ไปพัฒนาพันธุ์ด้วยตัวท่านเองได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการนำเสนอครบทุกต้นเท่าที่ผมรวบรวมมาแล้วนะครับ ในเฉพาะต้นที่น่าสนใจนะครับ เพราะเอาจริงๆเนี่ยคือหนึ่งเมล็ดเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งโคลนถูกไหมครับ ในป่าเนี่ยมันก็จะมีโฮย่าใบหัวใจใบสีเขียวที่มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันเป็นหมื่นเป็นแสนต้นเลยนะครับ แต่ว่าที่เราพูดกันถึงวันนี้ก็คือว่าเรานำเสนอเฉพาะต้นที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่ามีลักษณะโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีลักษณะของความด่าง มีลวดลายที่พิเศษนะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากคลิปของผมในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ